หากจะพูดถึงพระฝรั่ง เชื่อว่าหลายคนคงจะนึกไปถึงแต่พระฝรั่งลูกศิษย์ของหลวงพ่อชาสุภัทโทเป็นแน่ เพราะหลวงพ่อชาท่านมีลูกศิษย์ที่เป็นพระฝรั่งหรือว่าเป็นพระชาวต่างชาติเยอะมาก เรียกว่าเยอะที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้ องค์พ่อแม่ครูอาจารย์หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนแห่งวัดป่าบ้านตาด ท่านก็มีลูกศิษย์เป็นพระฝรั่งเหมือนกัน ถึงจะมีไม่เยอะเหมือนหลวงพ่อชาแต่พระฝรั่งที่เป็นลูกศิษย์ขององค์หลวงตามหาบัวนั้นแต่ละรูปล้วนมีภูมิจิตภูมิธรรมสูงส่ง เพราะผ่านการฝึกฝนอบรมบ่มเพาะ และคัดสรรมาอย่างดีแล้วจากองค์หลวงตามหาบัวนั่นเอง หนึ่งในนั้นก็คือหลวงพ่อมาร์ตินปิยธัมโม แห่งวัดป่าภูค้องทอง ตำบลโนนทัน อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำพู ซึ่งตอนนี้องค์ท่านก็ยังคงดำรงธาตุขันธ์อยู่ หลวงพ่อมาร์ตินปิยธัมโม ท่านมีนามเดิมว่ามาร์ติน นามสกุลอิมเม ท่านเกิดที่ประเทศเยอรมนี ท่านเกิดในครอบครัวที่มีฐานะดี มีการศึกษาการงานและการเงินที่ดีมาก แต่ว่าสุดท้ายแล้วท่านก็เลือกที่จะผันชีวิต ในทางโลกที่ดีๆนั้น เดินเข้ามาสู่เส้นทางแห่งพระธรรม ภายใต้ร่มเงาแห่งบวรพระพุทธศาสนา สาเหตุที่ทำให้ท่านตัดสินใจทิ้งทางโลก มาสู่ทางธรรมนั้น ท่านบอกว่า เพราะคำว่าทุกข์ตัวเดียวเท่านั้น โดยท่านกล่าวว่า หลวงพ่อก็เคยมีทุกข์มานะ อยู่ในเมืองฝรั่ง เงินก็มีพอ ทุกสิ่งทุกอย่างก็มีพอหมด แต่ก็ยังมีทุกข์อยู่ ก็เลยคิดว่า เอ ทุกข์นี้มาจากไหน ทำไมไม่พอใจ ทำไมไม่สบายใจ เงินก็มี จะไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ จะไปเที่ยวทั่วโลกก็ยังได้ เอ แต่ทำไมถึงยังมีทุกข์อยู่ คิดยังไงยังไงก็ยังหาคำตอบไม่ได้ แล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่ง ก็ได้เจออาจารย์ที่สอนภาวนา สอนให้นั่งสมาธิ ส่วนมากก็ไปนั่งสมาธินะ พิจารณาไม่เคยทำ นั่งสมาธิจนได้อุปจารสมาธิ โอ้ มันสบายไปหมด ไม่เห็นต้องทำอะไร เห็นอยู่ ช่วงแรกก็ยังไม่ได้อ่านหนังสือเรื่องของพระพุทธเจ้านะ แต่พอเข้าปีที่สอง เป็นปีที่ทำสมาธิทุกวันทุกวันนะ ก็เริ่มอ่านเรื่องของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงเห็นอะไร เห็นคนแก่ และช่วงแรกก็คิดว่าทุกคนก็ต้องแก่ลงไป ใช่ ทุกคนต้องแก่ลง เห็นคนตาย โอ้ ทุกคนต้องตายหมดเหรอ ผมก็ต้องตายหมดเหรอ ใช่ และเห็นคนป่วย ทุกคนก็ต้องป่วยลง ใช่ ผมก็ต้องป่วยลงด้วยเหรอ โอ้โห ไม่ชอบนะ และสุดท้ายก็ครั้งที่สี่ก็เห็นสมณะ เห็นทางออก เมื่อไม่เห็นทางออกก็ไม่รู้ว่ามีทางออก ฟังคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าก็เกิดศรัทธาขึ้นมา และสุดท้ายก็ทิ้งงาน ทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง ทิ้งสมบัติและไปอังกฤษ ไปวัดในต่างประเทศ แต่ก็ไม่ชอบนะ เพราะว่าที่โน่น พระก็มีแต่ทำงานทำงานนะ แล้วตอนเย็นก็ง่วง พอภาวนาพุทโธก็เอาแต่หลับอย่างเดียว ที่เมืองนอกก็มีแต่หนังสือ สอนแต่หนังสือ ที่นี่นะ ทุกวันก็เห็นอยู่ พระก็เดินบิณฑบาต เมืองนอกไม่เห็นพระเดินบิณฑบาต แล้วคนไทยที่ชอบไปเมืองนอก ไปหาสมบัติที่เมืองนอก แต่สมบัติเป็นอะไร เป็นเงินนะ ซื้อความสุขได้ไหมกับเงิน หลวงพ่อก็รู้เอง ก็มีเงินพอ แต่มันข้างในไม่มีความสุขนะ คิดว่าเงินมันซื้อความสุขได้ ความสุขเกิดในใจ ความโกรธเกิดในใจ ความโลภเกิดในใจ ทุกสิ่งทุกอย่างก็เกิดในใจ ทำไมต้องไปซื้อเสื้อผ้าใหม่ๆ ฮะ เพื่ออะไร เพื่อแต่งหน้าแต่งตัว ฮะ ฮะ คิดว่าเมื่อแต่งหน้าแต่งตัวใหม่ก็เป็นคนใหม่ใช่ไหม ฮะ ฮะ แต่ว่าใจยังสกปรกภายในนะ หลังจากนั้นก็คิดว่าไม่ใช่นะ ผมไม่อยากบวชในวัดนี้ แล้วไปที่เยอรมันก็เหมือนกัน มีแต่ทำงาน ทำงาน ทำงาน เพื่อสั่งสอนคนอื่นนะ เรียน เรียน เรียนตัวเองยังไม่รู้อะไรเลย แล้วจะสอนคนอื่นได้อย่างไร ยังไม่มีความรักในการภาวนา แล้วจะไปสอนคนอื่นได้ยังไง แต่ก็มีครูคนหนึ่งนะ ที่เอาหนังสือมาให้ และหนังสือนั้นชื่อว่าธรรมออกจากใจ พอผมอ่านหนังสือนี่ โอ้ คนนี้ก็พูดความจริง เขาเป็นใคร เป็นใคร โอ้ หลวงตามหาบัว แล้วอยู่ที่ไหน อยู่เมืองไทย อยู่ที่ไหน อ๋อ วัดป่าบ้านตาด โอ้ โอเค ต้องไปหาเขานะ แต่เวลาไปหาเขา ก็ความหาหมดแล้ว ความสงสัยหมดแล้วนะ เห็นหลวงตามหาบัวก็พ่อแม่ครูบาอาจารย์เราเนาะ ตั้งแต่นั้นไปก็ไม่ไปที่ไหนเลย นั่นเห็นไหม ฝรั่งก็ไปหาศาสนา ไปหาพุทธศาสนาแท้ต้องมาเมืองไทยนะ เพราะว่าที่โน่นก็ไม่มี ไม่มีสมณะ ไม่รู้จักทางออกนะ สาเหตุหนึ่งที่ทำให้หลวงพ่อมาร์ติน ตัดสินใจเป็นลูกศิษย์ขององค์หลวงตามหาบัวแบบไม่ลังเลเลย ก็คือท่านชอบในความตรงๆขององค์หลวงตา ท่านบอกว่าองค์หลวงตามหาบัวท่านสอนธรรมะภาคปฏิบัติได้ตรง ไม่อ้อมไม่มีอ้อมแอมเลย ตรงอย่างเดียว หลวงพ่อมาร์ตินท่านอุปสมบทเป็นพระภิกษุ เมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ณ พัทธสีมาวัดโพธิสมภร อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี โดยมีหลวงปู่จันศรีจันททีโปเป็นพระอุปัชฌาย์บวชให้ เมื่อบวชแล้วท่านก็ได้ขอย้ายสังกัดมาพำนักอยู่ปฏิบัติธรรม ฝากตัวเป็นลูกศิษย์ขององค์หลวงตามหาบัวที่วัดป่าบ้านตาด ตลอดระยะเวลาที่อยู่วัดป่าบ้านตาดนั้น ท่านก็ปฏิบัติตามคำสั่งสอนขององค์พระหลวงตาอย่างเคร่งครัด ข้อวัดกิจวัตร ท่านทำได้อย่างดีเยี่ยมไม่แพ้พระไทยเลย ท่านเป็นพระฝรั่งที่เอาจริงเอาจังมาก เพราะมุ่งต่อความพ้นทุกข์จริงๆ อยู่ที่วัดป่าบ้านตาดนั้นองค์หลวงตามหาบัวท่านก็สอนให้ฝึกจิตจนเข้าถึงความสงบ แล้วก็สอนให้ฝึกพิจารณาธาตุสี่ขันธ์ห้าให้เห็นตามความเป็นจริง ท่านก็พยายามทำตามคำสอนขององค์หลวงตา ภูมิธรรมภายในของท่านก็พัฒนาสูงขึ้นไปตามลำดับ ปฏิปทาภายนอกของท่านนั้นงดงามมาก ปฏิปทาภายในของท่านคือหัวใจนั้นก็งดงามไม่แพ้กัน หลวงพ่อมาร์ตินท่านเป็นพระฝรั่งสุปฏิปันโนที่กราบได้อย่างสนิทใจอย่างไม่มีที่ต้องติเลย องค์ท่านบอกว่าเมื่อปฏิบัติไปปฏิบัติไปความเป็นโลกก็จะหายไปหายไปหมดจากหัวใจ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หลวงพ่อมาร์ตินกับพระฝรั่งประมาณ หกเจ็ด รูป ได้ตัดสินใจเดินทางมาอยู่ปักหลักที่วัดป่าภูค้องทอง ซึ่งอยู่ใกล้กันกับวัดถ้ำกลองเพล แต่ท่านได้แวะที่วัดถ้ำกลองเพลก่อน เหตุการณ์ในวันที่หลวงพ่อมาร์ตินได้แวะมาที่วัดถ้ำกลองเพลใหม่ๆนั้น พร้อมกับพระผู้ติดตาม เป็นเหตุการณ์ที่น่าแปลกประหลาดมาก จากคำบอกเล่าของอุบาสกนักภาวนาท่านหนึ่ง ซึ่งอยู่ในเหตุการณ์วันนั้นได้เล่าให้ฟังว่า วันนั้นขณะที่กำลังเตรียมตัว จะไปดื่มน้ำปานะหลังจากทำข้อวัดร่วมกับพระในวัดถ้ำกลองเพลแล้ว พระในวัดถ้ำกลองเพล รูปหนึ่งได้กุลีกุจอมาหาบอกว่าอุบาสกอุบาสกมาประเคนของให้แน่ ด่วนเลยด่วนเลย พระฝรั่งเพิ่นมาตั้งหลายรูป ออกไปต้อนรับเพิ่นซอยกัน เมื่อออกไปประเคนของก็ได้พบกับหลวงพ่อมาร์ตินและพระฝรั่งประมาณหกเจ็ดรูป ท่านเพิ่งเดินทางมาจากวัดป่าบ้านตาด มุ่งหมายจะมาขออยู่พักภาวนาที่วัดถ้ำกลองเพลแห่งนี้ แต่พระในวัดถ้ำกลองเพลก็ปฏิเสธ บอกว่ากุฏิเต็มแล้ว แต่เราผู้เป็นอุบาสกได้เดินเลาะดูบริเวณวัดแล้วก่อนหน้านี้ เห็นว่ามีกุฏิว่างหลายหลังเลย ก็เลยจะเอ่ยบอกไปว่ายังมีกุฏิว่างอยู่ ก็พอดีมีพระรูปหนึ่งมาสะกิดและกระซิบกระซาบว่า อุบาสกบ่ต้องบอกเลยเงียบๆไว้ ถ้าเพิ่นมาอยู่หม่องนี้ พวกเฮาสิอยู่ยาก เข้าใจบ่ พระฝรั่งเพิ่นเป็นลูกศิษย์หลวงตามหาบัวเพิ่นเข่งในพระวินัยคือหยังนี่ สิลำบากพวกเฮาเด้ ไอ้เราก็ได้แต่อึ้งกับคำพูดนั้น คิดในใจว่าเคร่งสิดี พวกเราจะได้เคร่งไปกับท่านด้วย ไม่เห็นต้องกลัวอะไรเลย ขณะที่กำลังครุ่นคิดอยู่นั้น พระในวัดถ้ำกลองเพลรูปหนึ่งได้กราบเรียนหลวงพ่อมาร์ตินว่า วัดภูค้องทองที่อยู่ข้างล่างวัดถ้ำกลองเพลนี้ ก็น่าอยู่นะครับ ไม่ค่อยมีพระอยู่หรอก นิมนต์ไปจำอยู่ที่วัดนี้ก็ดีนะครับ หลวงพ่อมาร์ตินได้ยินดังนั้น ท่านจึงตัดสินใจพาหมู่พระฝรั่ง ไปที่วัดป่าภูค้องทองทันที เราได้ถามพระในวัดถ้ำกลองเพลว่าเหตุใดหลวงพ่อมาร์ตินถึงคิดจะมาอยู่ที่วัดถ้ำกลองเพลล่ะ ก็ได้รับคำตอบว่า ท่านไม่อยากอยู่วัดป่าบ้านตาดแล้ว ท่านบอกว่าวัดป่าบ้านตาดย่อหย่อนกว่าเดิม เมื่อไม่มีองค์หลวงตามหาบัวแล้วก็ย่อหย่อนลง ท่านเลยตัดสินใจออกมาหาที่อยู่ใหม่ เพื่อปฏิบัติให้เคร่งครัดเหมือนเดิม และแล้วเรื่องแปลกประหลาดก็เกิดขึ้น คือว่าเมื่อหลวงพ่อมาร์ตินพาพระฝรั่งไปที่วัดภูของทองได้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนี่แหละ ปรากฏว่าพระเณรที่อยู่ประจำที่วัดภูของทอง สองสามรูป ได้แตกฮือกันออกมาพร้อมกับบริขารบาทย่ามขึ้นมาที่วัดถ้ำกลองเพล บอกว่าอยู่ไม่ได้แล้ว พระฝรั่งมากันเยอะเลย ไม่สะดวกจะอยู่แล้ว ต่างพากันทิ้งวัดขึ้นมาที่วัดถ้ำกลองเพลหมด ปล่อยให้พระฝรั่งครองวัดเฉยเลย ตั้งแต่บัดนั้นมาหลวงพ่อมาร์ตินและพระฝรั่งผู้ติดตาม ก็ได้ทำให้วัดป่าภูค้องทอง เป็นวัดป่ากรรมฐานที่เคร่งครัดขึ้น มีกฎมีระเบียบคงไว้ซึ่งปฏิปทาที่ได้มาจากพ่อแม่ครูอาจารย์หลวงตามหาบัว ศรัทธาญาติโยมก็เริ่มหลั่งไหลและรู้จักมากขึ้น หลวงพ่อมาร์ตินท่านจะสอนธรรมะอยู่ตลอด สอนให้รู้จักบาปบุญคุณโทษ สอนให้รู้จักการลดละปล่อยวาง สอนให้รู้จักภาวนาเพื่อพ้นทุกข์ คำสอนที่เด็ดๆของท่านก็คือ ถ้ารู้ว่าเกิดมาแล้วต้องตาย ก็อย่ากลัวตายสิ ถ้ากลัวตายนักก็อย่าเกิด ไม่เกิดนะ ดีที่สุด ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ หวังว่าคงจะได้สาระประโยชน์นะครับเพื่อนๆ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดติดตามช่องปู่ดอน station ช่องเล็กๆช่องนี้ให้ด้วยนะครับ ถ้ายังไม่กดติดตาม วันนี้ขอลาทุกท่านไปด้วยคำว่าสวัสดีครับ